สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสำบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะมื้อนี้เฮามากินข้าวนำกันครับ เฮ็ดแนวกินว่าติมื้อนี้มี เฮ็ดไอ้ นึ่งปลาครับนึ่งปลานิล นึ่งปลานิล หมักไอ้ปลาร้านึ่งปลานิลหมักปลาร้า เนาะ ก็สิ ประมาณนี้ อย่างแซ่บแต่สิลองชิมดูก่อน ตุ่มสิวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อายุปูนนี่สิวยังขึ้นอยู่โอ้ก็งึดคือกันแล้วเว้ย มาครับทุกคน พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนกินข้าวแลงนำกันเด้อเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เนาะ ตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่งเด้อ มันคือ ความหัวเงียวๆลงสิแล้วบัด ได้แล้ว <laughs> อย่าว่ากันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่เฮ็ด ไอ้ บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะมาถ่ายตอนกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลานิลแซ่บๆเลยครับผม เนาะ แล้วก็ น้ำจิ้ม ใส่เห็นบ่เลยความซะแล้วเนาะ จิ้มซีฟู้ดครับ จิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวหวานนิดหน่อย บ่มีผักอันนี้ก็คือข้าว มาพี่น้องมา เบิดสุขุสุคน คลิปนี้สิเฮ็ดแบบเรียวๆเลยเนาะบ่ตัดต่อหยังเนาะ มื้อนะเฮ็ดกิน กินอย่างเดียว เนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก อากาศเย็นดี บ่ฮ้อน บ่ได้ไปตลาด วันนี้ก็ ฝาก ให้ลูกชายซื้อมาให้ปลานิล ปลานิลเนาะ สองตัว จักเขาใดบ่จัก เอาเงินให้แล้วซื้อได้ทำได้ก็เอาอ่ะ แล้วก็ไก่เครื่องโต ขาตั้งกล้องมันสูงโพด ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถอยออกอีกก็บ่ได้ นี่ใครแน่หน่อยนึง <laughs> สิได้ยินเสียงอยู่บ่ละเนาะบาดเนี่ย มวยก็อยากเบิ่งคลิปก็อยากถ่ายพี่น้องเอ้ย มวยอย่างที่วันอังคารบ่รู้คือกันเด้อช่อง24เปิดเบิ่งรถมีทุกมื้อ ต่อยกันทุกวัน อดทนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อ สำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณครับ แมงเม่าก็ออกพี่น้อง แมงเม่าขี่ม้า เห็นบ่ล่ะ ไปแล้ว แมงเม่าตัวดำๆนะ ตัวเล็กๆแมงเม่าขี่ม้า แมงเม่ามดดำ ไว้นี่เนาะก้างเอาไว้นี่ ทิ่มรีดลายบ่ได้ แซ่บ ลืมไปว่ามีผักอยู่ พลาดไปได้ยังไง นี่มาแล้ว ผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนั่นเอง เนาะ แจ่มเลยทีนี้ ลืมบ่มีผักอยู่ไหม สิเฮ็ดทรงนี้ได้บัด ทรงพันข้าวปุ้น แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีแบบนี้ แล้วก็มาตุ้ย นี่ สุดยอด ลืมใส่มะเขือเขือ ผักของหมัก กินบ่มีผักจักเดียวใด เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ตุ้ยคำสุดท้ายก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ ดีแต่ว่าเอาไส้มันออกเนาะ คันบ่เอาไส้ออก โอ้ย ขมคักปาน มา นี่ พี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าผ่านโฆษณาเด้อ คันมีโฆษณาเข้าพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งให้จบคลิปจักครั้งหนึ่ง ให้เวลาผ่านแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลายังไม่ผ่านเลย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้คน อย่าเฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ อยู่ดีสบาย ขอบคุณครับ